สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Bit Studio นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมเป็นครั้งแรกนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามในช่องของผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับ เผื่อมีคลิปวิดีโอใหม่ๆเข้ามานะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารของ Cryptocurrency นะครับ เพื่อเป็นประโยชน์นะครับ ฝากแชร์ข้อมูลตรงนี้ให้กับเพื่อนสมาชิกใหม่ได้นะครับ แล้วก็สามารถแสดงความคิดเห็นได้ใต้คลิปนี้นะครับ ก็วันนี้นะครับ ก็เหมือนเช่นทุกวันนะครับ ก็ มีข่าวข่าว Cryptocurrency นะครับ มาเล่าสู่กันฟังนะครับ ก็ไม่ได้มีเจตนาใดๆในการชักชวนในการลงทุนนะครับ เป็นเพียงข้อมูลข่าวสารแลกเปลี่ยนกันนะครับ ก็ในอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ เราก็จะได้เห็นข่าวข่าว กิจกรรม อย่างหนึ่งของจีนนี่คือแบน <laughs> มีการแบน นะครับ อะไรที่เกี่ยวกับ Cryptocurrency ในประเทศจีนนะครับ ก็ถือเป็นการทำผิดกฎหมายนะครับ ก็ ข่าววันนี้ก็ยังไม่ได้หนี อะไรไปมากมายกว่านี้นะครับ ก็ ก็เลยว่า อาอาจจะไม่ได้พูดอะไรกันเยอะนะครับ <laughs> เกี่ยวกับตรงนี้ ก็รอสรุปทีเดียวดีกว่านะครับ แต่ว่า ก็ยังมีกิจกรรมของทาง Exchange ใน ในจีนเองนะครับ อย่าง Coinex เอง อย่าง Coinmarketcap อะไรเงี้ยนะครับ ออกมาประกาศแบนการลงทะเบียนของผู้ใช้ในในประเทศจีนนะครับ ก็ซึ่งอะไรเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะโกลาหลนิดนึง แต่สำหรับ เพื่อนๆอาจจะมีความกังวล ผมเองก็กังวลเหมือนกันนะครับ กรณีที่มีการ รู้สึกว่าเขาทำกิจกรรมนี้ค่อนข้างหนักหน่วงดีเหมือนกันนะ นะประกาศ นะแบน นะบางบางบางอ่า exchange เนี่ยต้องทำให้เสร็จภายใน สามสิบเอ็ด ตุลาอะไรประมาณนี้มีการ ปิดบัญชีกัน มากมายนะครับใน user ในประเทศเขานะครับ ก็เป็นอะไรที่ก็รอติดตามกันดูต่อนะ แต่วันนี้ก็ ว่าจะมาคุยเรื่องที่เป็นเรื่องสบายๆดีกว่า นะก็มีข่าวน่าสนใจในภาคของ Nft นะครับ มาเพื่อมามาพูดคุยกับเพื่อนๆนะครับ ก็ตรงนี้เป็นสไลด์นะ ตัวนี้คิดว่าเพื่อนๆหลายคนก็อาจจะรู้จักบางคนอาจจะไม่รู้จักนะครับ ก็ตัว CryptoPunk เนี่ยนะครับ นะครับ CryptoPunk เนี่ยวันนี้ก็เลย มาดูพาเพื่อนมาดูในภาคของ Nft นะครับว่า ในส่วนของ Nft เนี่ย เนื่องจากวันนี้มีข่าวที่เกี่ยวกับความเคลื่อนไหวในการ develop Blockchain ในในในภาค Nft ของ X ของ XRP คือ Ripple กับ เหรียญหมาก็คือ Dogecoin นะครับ นะแต่ก่อนอื่นก็เลยพาเพื่อนๆมามารู้จัก Nft กับ กับมีข้อมูลบางอย่างคือจากความสงสัยก็เลย พาเพื่อนๆมาดูตรงนี้นะครับ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนกันละกันนะครับ นะครับ ว่ามันมันมีอะไรน่าสนใจนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆติดตาม นะครับ ก็ในส่วนของ CryptoPunk เนี่ยครับ ตัวผู้สร้างของ CryptoPunk เนี่ยล่าสุดเนี่ยมีการเซ็นสัญญากับ ทางฮอลลีวูดนะในระดับโลกเนี่ยก็จะนำเตรียมนำเอา เอ็น เอฟ ที เข้าสู่วงการอุตสาหกรรมเพื่อความบันเทิง นะครับ ก็มีการซื้อขายกันนะครับ มีการซื้อขายกันด้วยนะครับ แต่โครงการที่ว่าเนี่ยเป็นของอ่า Larva Lab นะครับเป็นทีมงานที่อยู่เบื้องหลังตัวโปรเจกต์ของ เอ็น เอฟ ที ที่กำลังฮือฮากันในช่วง ในช่วงหลาย ๆ เดือนที่ผ่านมานะครับ กับข้อตกลงที่จะมีร่วมกับตัวแทนทางฮอลลีวูดนะครับ ราคาของตรงนี้มีการซื้อขายกันหลายเว็บไซต์เหมือนกันนะก็ก็จะดูกันได้นะครับ ตรงนี้ถ้ามาดูกันจริง ๆ แล้ว ใน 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 เอ็น เอฟ ที Collection เนี่ยนะ CryptoPunk จะอยู่อันดับต้นๆ คืออันดับหนึ่งเลยว่างั้นเถอะ นะครับ จากล่าสุดเนี่ย จริงๆ CryptoPunk เนี่ยมีการเปิดตัวครั้งแรกในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เป็นโครงการของ เอ็น เอฟ ที เนี่ย ตัวแรกที่ถูกสร้างบน Etherem เนี่ย ราคาที่คุยกันเนี่ยนะครับ อยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า พันล้านดอลลาร์นะครับ ในช่วง หก เดือนแรกของเขานะครับ ราคาค่อนข้างสูงนะครับ volume การซื้อขายอยู่เป็น Ethereum ก็คือ สามพันสามร้อยเก้าสิบ Ethereum นั้นก็เอาไปคูณประมาณแสนนึงแล้วกันนะครับ ประมาณนี้นั่นนี่คือราคาของตัว Crypto CryptoPunk แต่มันเป็นคอลเลกชันหลาย ๆ รูปนะครับ ก็เพื่อนๆลองลองดูในภาคนั้น แต่อันนี้ข้อมูลหนึ่งที่ที่ผมเข้ามาดูเนี่ย จะสังเกตดูจาก จำนวนของสมมติเรากดตรงนี้นะครับจำนวนทั้งหมดของคริปโตจะมีประมาณ หมื่นสองพัน กว่า เหรียญใช่ไหมของสกุลเงินดิจิตอลเนี่ยครับ Exchange มี สี่ร้อยสิบแปด นะ Exchange นะครับ Market Cap ทั้งหมดเลยนะ ก็คือ หนึ่งจุดแปด ล้านล้าน ตีว่า หนึ่งจุดเก้า ล้านล้าน หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านดอลลาร์นะ volume ที่ประมาณ เก้าหมื่นหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์นะครับ แต่แบ่งเป็นของ เอ็น เอฟ ที เรากดของ เอ็น เอฟ ที ใน overall ของเขาเนี่ย จะเห็นว่า อ่า market cap ของในส่วนของ เอ็น เอฟ ที ทั้งหมดเลยนะครับ นะรวมทั้งหมดเลยนะในภาคของ เอ็น เอฟ ที เนี่ยครับ ที่มันเป็นเหรียญที่ coin ที่มันเกี่ยวข้องด้วยทั้งหมดเลยนะครับ อยู่ที่ณปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ สิบเก้าจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์หรือประมาณ เจ็ดแสนหกหมื่นสี่พัน ล้าน สี่ สี่พัน ล้าน นะ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ก็ประมาณ สิบ ประมาณตีว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ volume volume sale ก็อยู่ ประมาณ เก้าสิบเเอ่อ เก้าหมื่นหนึ่งพัน ไม่ใช่สิ เก้าสิบเอ็ด ล้าน ยู เอส ดอลลาร์นะครับ นะครับ ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างเยอะนะ ผมก็ว่าทำไมเขาถึงอยากจะ อยากจะมา มา อ่า develop ตัวนี้นะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยของทาง อ่า ของทาง Dogecoin เองอะนะ ผู้ก่อตั้งของเขาอะนะครับ ผู้ก่อตั้งของ Dogecoin เนี่ยเพิ่งเห็นหน้าเหมือนกันครั้งแรก ปกติก็จะเห็นพ่อบุญธรรมก็คือคุณอีลอน มาร์กอย่างเดียว นะครับ ผู้ก่อตั้งของเขาเนี่ยเพิ่งเห็นวันนี้นะครับ ชื่อแจ็คสัน พาเมอร์กับบิลลี่ มากัสนะครับ ผู้ก่อตั้งเขาเนี่ยก็มีความคิดมีไอเดียอยากจะให้ Dogecoin เนี่ย ทำ Dogecoin ให้เป็นสกุลเงินที่มันแพร่หลายมากกว่าเดิมนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วผมเคยฟังเนี่ยมันมีข่าวของทางอีลอน มาร์กออกมา ช่วงที่ซื้อ Bitcoin ไปอยู่ช่วงระยะหนึ่งแล้วก็มีออกมาเกริ่น แล้วก็เข้าซื้อ Dogecoin อยู่ช่วงนึงก่อนจะเข้าซื้อก็มีข่าวทวิตออกมา ทำให้เหรียญ Dogecoin ขึ้นไปราคาสูงไต่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ มูลค่าสูงมากนะครับ จาก สอง บาทกว่าตอนนั้นขึ้นไป สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ถึง ยี่สิบ เท่าไหร่มันไม่ได้ติดตามเหมือนกันแต่ประมาณนี้แต่ไม่กล้าซื้อตามอะผมนะครับ แต่ว่าเป็นกระแสทำให้ Dogecoin นะนะพ่อบุญธรรมเขาเนี่ย นะครับเป็นอะไรเหมือนกับคนที่เป็นคนชักใยอยู่เบื้องหลัง เหรียญ Dogecoin อะไรประมาณนั้น แต่สิ่งหนึ่งที่อีลอน มาร์คพูดเนี่ยก็คือ เขาบอกว่ามูลค่าของมันนะไม่ได้สูงแบบคือมันเหมาะสมกับการที่จะเอามาใช้ในชีวิตประจำวันค่อนข้าง ได้สะดวกง่ายกว่านะครับ นะครับสะดวกง่ายกว่า Bitcoin แล้วอย่างการค่าธุรกรรมกับการ การที่จะไป mining มันเนี่ยมันมันก็ง่ายกว่านะครับ แล้วใน character ของ ใน character ของทางเหรียญ ดอยเองนะครับเหรียญ Dogecoin เองเนี่ยก็ เนื่องด้วยว่า มันเป็นอะไรที่ไม่มีข้อจำกัดในจำนวนเหรียญที่เขาสร้างขึ้นมา มันหมายความว่า supply มันของเหรียญมันยังสามารถเพิ่มขึ้นได้เรื่อยๆนะครับ ในขณะที่อาจจะเป็น Bitcoin เนี่ยก็มีจำนวนจำกัด มีการ burn ไปอะไรไป แล้วก็มีจำกัดออกมาแค่ ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญเท่านั้นนะครับ การใช้จ่ายในธุรกรรมมันก็ง่ายสะดวกง่ายโอนง่ายนะครับ ทำให้มันมาใช้ในเรื่องของการเป็นระบบการแจกทิป แจกทิปการให้ทิปนะในรูปแบบแปลกๆเนี่ยนะเพราะว่ามันความที่ว่ามันง่ายมันไม่ซีเรียสอะไรมากนะมันก็ ทำให้มูลค่าเหรียญแต่ก่อนนะขึ้นแต่ก่อนไม่แทบจะไม่ไม่ถึงบาทเลยนะครับ ตอนปัจจุบันนี้ก็ เก้า บาท แปด บาท สิบ บาทนะถ้าเป็นเงินไทยนะครับ ก็เลยอ๋อมันก็เลยมานั่งเราก็เลยมานั่งคิดดูนะจากมันใน character ของมันเนี่ย มันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับแต่จะสังเกตว่า ใน character มันเนี่ยมุมมองอย่างของนักนักลงทุนเนี่ยเขามองว่า เขาเขาจะเก็งกำไรในระยะสั้นมากกว่าที่จะไปการถือถือครองในระยะยาวๆ เท่ากับเพราะว่ามูลค่าของเหรียญมันอาจจะไม่ได้เป็นอะไรที่หวือหวามั้งครับ มันเลยทำให้ อ่า เป็นเจตนาของทางผู้ก่อตั้งอยากจะ ทำให้ Dogecoin มีมูลค่าด้วยแล้วก็ มีกิจกรรมมากกว่าเดิม นะก็เลยไปจะไปทำเรื่องตรงนี้ให้มัน success ขึ้นมาในส่วนของภาค เอ็น เอฟ ที นะครับแต่ก็มี choice ออกมาว่าเขาอาจจะต้องเอา Dogecoin เนี่ย นะไป merge กับทางก็คือไปร่วมกับทาง Etherem ให้มันเสร็จสมบูรณ์โดยในรูปของแพลตฟอร์ม เอ็น เอฟ ที อย่างเช่นใน OpenSea อย่างเงี้ยแล้วก็มีการเชื่อมต้องเชื่อมในเรื่องของช่องทางการชำระ การชำระเงินด้วย ซึ่งตรงนี้ทาง Vitalik เองก็ให้คำแนะนำกับทาง Doge ทาง Dogecoin นะครับว่า ควรจะมีการปรับปรุงในอัลกอริทึมในในลักษณะของ Proof of Stake ด้วย ด้วยโค้ดของ Etherem เองแล้วก็อาจจะต้องมีการจำกัดหรือว่า เพิ่มมูลค่าประมาณ ห้าพัน ล้านดอลลาร์ในต่อปีของผ่านอัลกอริทึมใน Proof of Work ตรงนี้อันนี้เป็นคำแนะนำของทาง Vitalik นะครับ ให้ทาง Dogecoin ไปทำเป็นการบ้านประมาณนี้ก็คงต้องมาติดตามกันในส่วนของ ดอยใน เอ็น เอฟ ที นะครับว่าเป็นยังไงกันต่อแต่แน่นอนคือมันพอมันเพิ่มแล้วเนี่ยส่วนแบ่งตรงนี้ก็จะ ที่เมื่อกี้ให้เพื่อนดูก็น่าจะ น่าจะเข้าไปไปเอี่ยวเดือเขาด้วยนะครับประมาณนี้ เพราะยังต้องยอมรับวันนี้ เอ็น เอฟ ที มันเป็นอะไรที่ ร้อนแรงมากนะแม้กระทั่งอีกข่าวหนึ่งของ ของวันนี้ที่จะคุยกับเพื่อนก็เหมือนกันก็ ก็เป็น ในส่วนของทาง XRP บ้างหรือ Ripple เนี่ยครับ Ripple เองก็มีมีกิจกรรม อยู่แล้วนะก่อนหน้าเนี่ยนะครับ มีกิจกรรมซึ่งผมเคยอ่านเจออยู่เหมือนกันนะไล่ๆนี่เองไม่นานเนี่ย เขาก็มีประกาศทำเป็นกองทุนนะครับ เป็นกองทุนอ่า อ่า Creator นะครับ ใช้เงินสนับสนุนตรงนี้ให้กับ ศิลปินใน เอ็น เอฟ ที เนี่ยประมาณล่าสุดเลยนะก่อนหน้ามีกองแต่จำไม่ได้เท่าไหร่แต่แต่เนี้ยตอนนี้ล่าสุดอ๋อรู้สึกประมาณหนึ่ง หนึ่งล้านเอาประมาณสองล้านดอลลาร์นะครับ สองล้าน สองล้านดอลลาร์สหรัฐประมาณเนี้ย นะครับแต่วันนี้ก็มีมาประกาศเป็นเป็นเป็นกองทุน Creator นะก็เพิ่มมาเข้าไปอีกประมาณสองร้อยห้าสิบล้านดอลลาร์นะครับ หรือประมาณ แปดจุดสี่ พันล้านบาทนะครับ สนับสนุนในส่วนของ เอ็น เอฟ ที เนี่ย นะหรือ non fungible token เนี่ยครับ คือ Ripple เองก็จะเอา เอ็น เอฟ ที เนี่ยเข้ามาสู่ใน Block chain ของของ XRP ของของ Ripple เนี่ย แล้วก็สร้างกองทุนตัวนี้เพื่อที่จะเอาเงินลงทุนตรงนี้ไปสนับสนุน เอ็น เอฟ ที ให้กับพวกนัก creator ที่มีความคิดสร้างสรรค์ในในในเชิงของการซื้ออุปกรณ์ทางเทคนิคแก่ศิลปินพวกนี้ด้วย แล้วก็สนับสนุนตลาดกลาง แล้วก็ตอนนี้ก็มีการร่วมมือจับกับเอเจนซี่ในส่วนของโฆษณาเนี่ยกับทาง วี เอส เอ Partner นะทาง Mint เอ็น เอฟ ที ทาง Mintable อะไรเงี้ยครับนะครับให้มาประชาสัมพันธ์ด้วย ซึ่งล่าสุดเนี่ยทาง Etherem เองกับทาง เอ แว็ก นะครับ Advantage อะไรเงี้ยกับทาง Terra ก็มีได้เอาตัวเนี้ยนะไปเปิดตัวเป็นโปรแกรมรางวัลดึงดึงดูดความสนใจแล้วนะในโครงการของภาคของ Defi บนบน Block chain ของ XRP นะครับนะครับของ Ripple นะครับ ก็น่าสนใจนะก็ก็ก็เขาก็เป็นอะไรที่แบบเป็นไอเดียเขาก็พยายามที่จะต่อยอดดีกว่าเป็น <laughs> ไปเป็นอ่าเพราะว่าลบราค่าฟันกับกลตสหรัฐอยู่หลายเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ ก็เอาเอามันสมองมามา generate ตรงนี้ต่อประมาณนั้นนะครับ ก็คงต้องติดตามกันว่าวันในวันข้างหน้าเนี่ย เขาจะเลือกใช้เป็นการเป็นอะไรนะ การทำธุรกรรมของเขาเนี่ยเป็นในเหรียญดอลลาร์หรือเป็นเหรียญของ XRP เองอะไรประมาณนี้ เพราะส่วนใหญ่ถ้าเพื่อนๆดูนะครับ ถ้าเพื่อนดูในในเหรียญที่ว่าเนี่ยนะครับ ขอโทษนะครับ ก็จะเป็น Etherem นะกับ ยู เอส ดอลลาร์นะส่วนใหญ่นะครับ เนี่ยก็วันข้างหน้าอาจจะเป็นมีมี XRP แซมเข้ามาก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็มูลค่านะ อย่างที่บอกเนี่ย คือตลาดมันก็ยังไปได้ น่าจะไปได้อีกไกลอะครับ เพราะว่าวันนี้มันก็มีหลาย ๆ แพลตฟอร์ม หลาย ๆ Block chain เองที่ติดปัญหาว่าร้อนแรงจนแบบประมาณว่าค่าแก๊สขึ้นเป็นสูงเองต่างคนต่างมีมีการ develop ต่อกันต่อเนื่องนะในส่วนของการที่ว่าจะทำไงให้ศิลปินหรือว่าคนที่เป็น creator เนี่ยใช้งานแล้วก็ลดค่าใช้จ่ายตรงนี้ไปได้ก็อาจจะเป็นช่องทางหนึ่งที่ทำให้มันมันมันดูดีกว่านี้อีกนะครับ ก็คงต้องติดตามกันนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับสำหรับข่าวข่าวเกี่ยวกับ เอ เอฟ ที ในวันนี้นะครับนะครับ ก็มาฝากเพื่อนๆนะครับ ดีกว่าฟังแบนๆแล้วรู้สึกไม่ค่อยสบายใจนะครับ อันนี้เราก็กังวลอยู่เหมือนกันเล็กๆนะครับ เพราะว่าเห็นเห็นเขาออกมาประกาศอย่างเงี้ยรู้สึกแบบ โอ้รุนแรงเหมือนกันเนาะ <laughs> นะครับทำเป็นผิดกฎหมายไปซะงั้นนะ แต่จริงๆลึกๆเนี่ยก็อาจจะ ก็หลายๆประเทศก็กำลังที่จะทดลองในส่วนของ ซี บี ดี ซี นะครับ ก็เห็นข่าวหลายๆประเทศกำลังที่จะบางประเทศก็จะเริ่มเอามาใช้แล้วก็มีนะครับ แต่ผมว่าปัจจัยหลักๆก็คืออย่างคลิปที่ผ่านมาเมื่อวานก็มีคุยไปบ้างแล้วนะครับ น่าจะเป็นประเด็นนี้ซะส่วนใหญ่นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ คลิปที่วันนี้ได้นำเสนอนะครับ ถ้าดียังไงฝากแชร์เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาแล้วก็ ไว้เป็นประโยชน์กับเพื่อนต่อได้นะครับ ก็ฝากกดกระดิ่งอีกสักครั้งนึงนะครับ เผื่อมีข้อมูลดีๆนะ จะได้ไม่ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารตรงนี้นะครับ นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามครับ สวัสดีครับ